กราบสวัสดีน้องที่น่ารักนะครับกับผมกับ Moonlight Blade Mobile นะฮะวันนี้นะครับอยู่กับข้อสงสัยนะครับที่หลายคนรู้นะครับและคนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับและเป็นปัญหาชีวิตมากๆนะครับนั่นคือเรื่องของระบบออฟแมวนะครับหรือเรื่องของระบบ option นะครับแล้วแต่คนจะเรียกว่ามันคืออะไรนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปตรงนั้นนะครับเรามีอีเวนต์มาแนะนำกันก่อนนะครับตอนนี้นะครับตัวเกมเขาปล่อยอีเวนต์ออกมานะครับเพียงแค่ login ตามจำนวนวันที่เขาบอกนะครับไม่ต้องทำอะไรนะฮะ แค่เข้าเกมนะครับมันก็จะแจกของมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแฟร์ก็ตามนะครับหรือจะเป็นของที่บุหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นแค่ login นะครับแล้วเราก็มารับอีเวนต์นะครับมารับของในอีเวนต์นะครับไปใช้กันได้นะครับของก็ตามนี้เลยนะครับตามที่โพสต์ไว้นะครับใครอยากได้อะไรก็เล็งนะครับแต่ไม่ต้องเล็งนะฮะเข้าทุกวันจะได้รับของนะครับเพราะฉะนั้นลองเข้ากันดูแล้วกันนะฮะคราวนี้จบไปสำหรับอีเวนต์ดีๆที่แนะนำกันไปแล้วนะฮะคราวนี้เรามาดูถึงเรื่องของหลักๆวันนี้นะครับกดเมนูเข้าไปนะครับกดที่อัปเกรดนะครับกดที่ Option นะครับตัว Option นะครับอย่างที่บอกบางคนเรียกออฟแมวบางคนแต่ติดปากออฟแมวจะออฟแมวก็ออฟแมวนะครับจะ Option ก็แล้วแต่นะครับอย่างพี่กับเพื่อนเงี้ยติดออฟแมวออฟแมวออฟแมวนะครับติดโคตรนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าหลุดออฟแมวไปเยอะในคลิปนี้ขออภัยด้วยนะครับระบบ Option นะครับหลายคนนะครับจะพยายามหาให้ได้ stat ที่ตัวเองต้องการครับอย่างเช่นนะอย่างอันนี้นะครับอย่างพี่เนี่ย ใจจริงนะพี่อ่ะอยากใช้อาวุธนะครับอาวุธเนี่ยพี่จะทำเป็น Echo ให้หมดนะครับส่วนพวกเครื่องป้องกันพี่จะทำเป็นสปิริตให้หมดนะครับคำถามคือทำไมต้องทำแบบนั้นนะครับเอาเหตุผลง่ายๆเลยครับคือพี่เล่นไต้หวันมาก่อนนะครับแล้วคนไต้หวันมันทำแบบนั้นฮะพี่ก็ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมครับคือตอนนั้นอ่านไม่ออกนะครับแต่ตอนนี้พอเริ่มอ่านออกครับเป็นภาษาไทยก็เริ่มเข้าใจว่าทำไมเขาทำแบบนั้นนะครับแต่ก่อนไปที่จะสุ่มหาออฟหาอะไรก็แล้วแต่นะครับทำความเข้าใจนิดนึงนะครับว่าแต่ละช่องนะครับมันจะมี option ที่ไม่เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะกดไปนะครับ อันนี้นะครับมันจะบอกว่าแต่ละช่องหรือแต่ละสีแต่ละระดับเนี่ยมันสุ่ม stat ขึ้นมาได้ถึงเท่าไหร่นะครับแต่ว่านะครับมันจะมีพิเศษนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับเช่นช่องที่สามนะครับช่องที่สามนะฮะมันจะออก option ที่เป็นเกี่ยวกับ พี วี พี นะครับคือจากช่องที่สามเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบเปิดช่องสามมาเจอ พี วี พี แล้วคิดว่าสองช่องแรกจะมี พี วี พี แล้วรีเพื่อเล่น พี วี พี อย่างเดียวทำไม่ได้นะครับเพราะมันไม่มีนะครับเนี่ยนะฮะเห็นไหมเขียนว่าช่องที่สามเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ลองดูแล้วกันนะครับว่าคุณต้องการใช้ option พี วี พี ขนาดนั้นหรือเปล่านะครับหรือถ้าไม่ต้องการจะใช้เป็นออฟแบบปกติทั่วไปก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับคราวนี้จบไปสำหรับสิ่งที่คุณต้องรู้นะครับคราวนี้มาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับนั่นคือหลายคนหมดเงินไปเยอะมากกับระบบ option นี้นะครับคำถามคือทำไมนะครับสมมุตินะ ทำมุดอย่างพี่นะ พี่อยากได้ Echo สองอันถูกป่ะพี่บอกแล้วพี่จะเอา Echo ครับ พี่อยากได้ Echo มากครับ Spirit นี่แบบตรงที่ option ตรงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ Echo มาก่อนนะฮะ อยากได้ Echo ครับ แต่สุ่มให้ตายยังไงนะครับ กดให้ดูนะ มันก็จะไม่มี Echo ออกมาให้ครับ กด สิบ เลยปื้มครับกดปื้ม ไล่เลยครับ เห็นป่ะ มันจะไม่มี Echo ออกมาครับ ต่อให้คุณกดให้ตายยังไง Echo มันก็ไม่ออกนะครับคำถามคือทำไมมันเป็นแบบนั้นนะครับ สิ่งที่หลายคนไม่รู้และตัวเกมมันก็ไม่ได้เขียนล็อกไว้นะครับ นั่นคือถ้าสมมุตินะ ถ้าสมมุตินะ ออฟไหนที่คุณล็อกลงไปแล้วในอาวุธชิ้นเดียวกันนะครับ มันจะไม่โผล่ออกมาให้คุณอีกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้พี่มี Echo ไปแล้วถูกไหมครับ ฝั่งนี้ครับ สุ่มให้ตายยังไงนะครับ Echo ก็จะไม่ออกครับ นะฮะ นี่คือหลักการเลยครับ นี่คือหลักเลยครับ ฉะนั้นมันเลยเป็นสิ่งที่หลายคนแบบพลาดครับว่ากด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 อยู่นั่นอ่ะ กดให้ตายยังไงออฟมันก็ไม่ออกครับ นี่ครับ ตอนเนี้ยไม่รู้ว่าตัวเกมมันล็อกหรือมันเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่เป็นตั้งแต่ตอนที่พี่เล่นที่ไต้หวันแล้วนะครับ เพื่อนที่ไต้หวันก็พูดมาว่ามันก็เป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาแนะนำให้มันมีวิธีในการหาครับว่าแล้วคุณจะทำยังไงให้มันเป็น option ที่คุณอยากได้ทั้งสอง option นะครับ อย่างแรกนะครับ ออกตัวก่อนนะ พี่ไม่รู้ว่ามันคือ bug หรือมันคือ trick นะครับ ฉะนั้นวันที่โพสต์คลิปลงไปนะครับ ก็ไม่มั่นใจว่าตัวเกมมันจะรู้แล้วหรือเปล่าแล้วเขาแก้ เพราะว่าคิดว่ามีหลายคนที่เล่นไต้หวันมาแล้วเขารู้ trick นี้เหมือนกันนะครับ ถ้าตัวเกมเขารู้แล้วเขาบอกเฮ้ยมัน bug นี่หว่าเขาแก้ อันนี้ขออภัยนะครับ แต่ถ้ามันเป็น trick จริงๆนะครับ ก็ใครรู้ก็ลองไปปรับดูนะครับ เพราะมันทำได้จริงๆนะครับ ยกตัวอย่างเลยนะครับ อย่างตอนนี้ฝั่งนี้พี่เป็น Echo ถูกไหมครับ แล้วฝั่งนี้พี่เป็น Spirit ครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าไม่ว่าพี่จะสุ่มให้ตายยังไงครับ Spirit เนี่ยถ้าพี่มาสุ่มฝั่งนี้นะ Spirit มันจะไม่ออกครับ แล้วถ้าพี่มาสุ่มฝั่งนี้นะ Echo มันจะไม่ออกครับ ฉะนั้นพี่บอกเอาพี่ก็มันอย่างนั้นแล้วพี่จะทำให้สองออฟมันออกมาพร้อมกันได้ไงนะครับ มันมี trick ครับแบบนี้ สมมุตินะ ถ้าพี่อยากได้ Echo Echo วะพี่อยากได้ Echo Echo สองช่องนะครับ พี่กดอันนี้ก่อนนะครับ ตรวจสอบ Option นะครับ ให้เรา save นะครับ ให้เรา save level ที่สูงที่สุดนะ อันนี้พี่เลือกไปก่อนปุ๊บครับ ปรับเป็น Attack ไปก่อนนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ปรับเป็น Attack นะครับ ตอนนี้นะครับ คุณกลับมาสุ่มช่องซ้ายนะครับ Echo จะออกนะครับ เพราะคุณ save Attack ครับ แต่ Echo ออกแล้ว อย่าเพิ่งกดรับนะฮะ อย่าเพิ่งกดรับนะครับ ให้เก็บไว้ก่อนนะครับ ถ้าคุณกดรับ Echo เข้าไปเมื่อไหร่นะครับ คุณกลับมาสุ่มด้านขวา Echo จะไม่ออกครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าให้คุณทำเลเวลไปให้ถึงที่คุณพอใจก่อนเลยครับ แล้วหลังจากนั้นค่อยเลือก option นั้นออกมาครับ get ไหมฮะ get ไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่างอันนี้นะครับ อ่าสมมุตินะ พี่อยากได้สปิริตนะ กดชำระสิบไป ตึ้ม เอส พี อาร์ มาไหมฮะ เอส พี อาร์ มาไหมครับ อ่ะ เอส พี อาร์ สิบเอ็ด มาถูกไหมครับ เราไม่ save นะครับ เราไม่ save นะครับ คุยกันให้รู้เรื่องนะฮะ กด กดเป็นขีไปก่อนก็ได้ครับ แทนที่ไปนะครับ ตอนนี้สุ่มเลยครับ อยากได้ เอส พี อาร์ หา เอส พี อาร์ ให้ได้ทั้งสองอันครับ แล้วคุณค่อย save ครับ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูครับ กดอีกสิบครั้งครับ เอาโหยเอาโหย ไม่มาเลยไม่มาเลยไม่มาเลยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยฮะฮะนี่นี่ Echo มาแล้วถูกป่ะ Echo มาแล้วครับแล้วสมมติอ่ะพี่อยากได้ Echo นะพี่กลับมาฝั่งนี้ครับ ชำระชำระก่อนนะ Echo ฝั่งนี้มีไหมเอ้ยฝั่งนี้มี เอส พี อาร์ ว่ะ เอส พี อาร์ มาว่ะจะเอา เอส พี อาร์ Echo ดีวะ โอ้ย อ่ะพี่ไปสุ่มอีกฝั่งให้ เอส พี อาร์ มาแล้วกันนะครับแล้วอ๋ออันนี้สูงกว่า Echo มาอ่ะเอางี้เอางี้จะหา Echo ออกมาให้ได้ครับเราเดี๋ยวจะได้ดูว่ามันได้ครับสองอัน สิบสี่เลยเหรอนี่เห็นไหม Echo มาแล้วครับ Echo มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพี่จะสามารถเลือก Op Echo สองอันได้ครับอย่างเงี้ยถ้าพี่กด Echo ไปปุ๊บนะฝั่งนี้พี่ก็มาเลือกตรงนี้เปลี่ยนถูกไหมเปลี่ยนเป็น Echo ครับเท่ากับพี่จะมี Echo ครับบวกหนึ่งร้อยสี่สิบครับอยู่สองออฟครับนี่คือหลักการทำเลยครับแต่สมมุติว่าถ้าคุณไปสุ่มนะไปทำเล่นนะอย่างเงี้ยมันไม่มีทางที่มันจะออกมาแล้วมันมาแบบคู่กันได้ครับ นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะทำให้คุณแบบไม่เสียหินออฟแมวไปแบบไร้ประโยชน์เพื่อแบบพยายามหาออฟให้เหมือนกันสองอันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันนะครับลองไปปรับใช้ดูนะอ่ะเดี๋ยวพี่กดนี้ให้ดูเลยก็ได้นะบางคนบอกว่าพี่แล้วแล้วมันแบบมันจะลบทิ้งหรือเปล่าครับพี่มันจะลบทิ้งใช่ไหมนะครับกด กดเลือกครับ แทนที่ไปนะครับกดปิดนะครับอันนี้ตรวจสอบ option ครับ Echo อยู่ไหนเมื่อกี้ Echo อยู่ไหนนี่ เลือก แทนที่ครับเรียบร้อยครับ Echo สองอันมาเรียบร้อยตามใจที่พี่อยากได้แล้วครับฉะนั้นอันเนี้ยลองไปปรับแก้ปรับใช้กันดูครับมันมันได้อยู่แล้วครับมันมาแน่นอนนะฮะอันเนี้ยขึ้นอยู่กับว่า รู้ทริคนี้หรือเปล่าหรือว่ามันเป็นบั๊กแล้วเขาแก้หรือเปล่านะครับอันเนี้ยลองดูแล้วกันครับก็ขอให้โชคดีหาออฟได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้แล้วกันนะครับคลิปนี้หลักๆก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกันด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ